ทองแท้ไม่กลัวไฟ พีรพันธ์กับปรากฏการณ์พีรพัง บทพิสูจน์ผลงานเหนือการเมือง ปี 2567 ต้องยอมรับว่าฉายาที่ผู้สื่อข่าวสายทำเนียบรัฐบาล จัดให้กับนักการเมืองเมื่อ 23 ธันวาคมนั้นแสบสันไม่น้อย โดยเฉพาะคนการเมืองจากพรรครวมไทยสร้างชาติ พีรพันธ์สารีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้ฉายาพีระพัง เอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ได้ฉายารวมเพื่อไทยอ้างชาติ และสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ติด1 ใน 3 รัฐมนตรีโลกลืม แต่ไม่น่าเชื่อเพียง 1-2 ชั่วโมง หลังวิกฤตจากฉายาร้อนฉ่า ฉายาร้ายนี้สะพัดในโซเชียลมีเดียพรรครวมไทยสร้างชาติได้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสโดยฉับพลันด้วยการทำแบนเนอร์ผ่านเพจพรรค พีระพังการผูกขาด พีระพังระบบที่เน่าเฟะ พีระพังการโกงกินทุกรูปแบบแฮชแท็กฉายารัฐบาล 67 และอีกดอกแฮชแท็กรวมไทยสร้างชาติไม่ใช่แค่พีระพัง เอกนัฏก็พร้อมพัง กากพิษ ธุรกิจสีเทา สินค้าห่วยข้ามชาติให้หมดสิ้นแฮชแท็กรวมไทยสร้างชาติ พังให้ทุกปัญหา ก็ต้องยอมรับเช่นกันว่าคนที่ create พลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้เฉียบคมเช่นนี้สุดยอด แต่มองให้ลึกแล้วที่สุดยอดยิ่งกว่าก็คือที่เรียกว่าต้นทุน ทั้งต้นทุนของพรรคที่มี DNA ลุงตู่ ต้นทุนคนชื่อพีรพันธ์ชื่อเอกนัฏและมวลสมาชิก โดยเฉพาะกรณีพีรพันธ์นั้นต้องโฟกัสเป็นพิเศษว่าตลอดปีเศษที่ผ่านมาสื่อมวลชนขาใหญ่จำนวนไม่น้อยทำนายทายทักกันว่าน่าจะจอดป้ายในไม่นาน เพราะการชักธงปฏิรูปพลังงานของเขาทำให้หลายฝ่ายเสียประโยชน์ ยิ่งกว่านั้นยังคาดหมายกันว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเองก็อาจจะถูกพลังประชารัฐโมเดลแยกสลาย โดยมีพรรคใหม่ที่จะเป็นพรรคสำรองแบบกล้าทำคือพรรคโอกาสใหม่ได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านั้นภาพเมื่อ 22 ธันวาคมที่สนามกอล์ฟสโตนฮิลล์กอล์ฟคอร์สของเจ้าสัวพลังงานสารัตน์รัตนวดี ทักษิณชินวัตร อนุทินชาญวีรกูล คงกระพันอินทระแจ้ง CEO ปตท.และสารัตน์ออกรอบเล่นกอล์ฟด้วยกันด้วยความชื่นมื่นรื่นรมยิ่งตอกย้ำกระแสข่าวความเชื่อว่าพีรพันธ์จะต้องจอดป้ายเกิดขึ้นแน่ แต่ท่ามกลางกระแสข่าวดังกล่าว วันที่ 25 ธันวาคม พีรพันธ์นำทีมรวมไทยสร้างชาติแถลงข่าวปลดล็อกโซลาร์รูฟท็อปพร้อมเสนอร่างกฎหมายของพรรคเข้าสภา ข้ามมาปีใหม่ 4 มกราคม 2568 พีรพันธ์โพสต์ใน Facebook สรุปการทำงานในรอบปี 2567 และสิ่งที่จะทำในปี 2568 อย่างเป็นรูปธรรม ที่อ่านแล้วเห็นภาพสัมผัสได้ แต่ไฮไลท์ที่ต้องขีดเส้นใต้ 10 เส้นก็คือ เป็นที่น่าสังเกตว่าในช่วง 2-3 เดือนก่อนสิ้นปี 2567 ผมถูกกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าสื่อบางกลุ่ม รุมกระหน่ำปั้นข่าวทุกรูปแบบ โดยเฉพาะเมื่อมีข่าวเปิดตัวพรรคใหม่ทุนหนา ก็มีบัญชีอวตารเปิดใหม่พรึบเพื่อใช้ถล่มผมแบบไม่ยั้งมือ แต่ผมไม่เคยหวั่นไหว และจะทำในสิ่งที่ต้องทำเสมอครับ พอเห็นว่ากลยุทธ์แบบเดิมทำมาจะเล่นงานไม่ไหว ก็ไปปั้นข่าวว่าผมขัดแย้งกับนายกบ้าง ขัดแย้งกับแกนนำรัฐบาลบ้าง ทั้งๆที่ผมและนายกแพทองธาร และอดีตนายกเศรษฐาไม่เคยมีอะไรขัดแย้งกันเลย แถมท่านทั้งสองก็สนับสนุนการทำงานของผมตลอดมา เพราะเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลทั้งสิ้น ล่าสุดของล่าสุด วันที่ 5 มกราคม ทักษิณชินวัตรพ่อนายก ตอบคำถามนักข่าวชัดว่า วันก่อนได้พูดคุยกับนายพีรพันธ์เรื่องค่าไฟและพลังงาน และบอกว่าข่าวที่จะปรับพีรพันธ์ออกจากครม.ไม่จริง อ๋อ ไม่มี คุยกันรู้เรื่อง ไม่มีอะไรเลย พีรพันธ์เขาเป็นคนตั้งใจ รู้จักกันมานาน เคยมีความคุ้นเคยกัน รู้เรื่องทุกเรื่อง ความจริงจากทักษิณเหมือนเกมพลิก สื่อมวลชนขาใหญ่ร้องเอ๊ะ ไปตามๆกัน นักสังเกตการมองค่อนข้างตรงกันว่า การชูธงที่จะปฏิรูปพลังงานเป็นปัจจัยหลักสำคัญ ที่ทำให้เรตติ้งของพีรพันธ์และพรรครวมไทยสร้างชาติ พุ่งกระฉูดขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และน่าจะส่งผลให้แนวรบของรวมไทยสร้างชาติ ในมิติความเป็นพรรคทางเลือกของสังคมเด่นชัดขึ้นอีกครั้ง ยิ่งหากปลดล็อกเรื่องโซล่ารูฟท็อปและเขียนกฎหมายกำกับการประกอบกิจการค้าน้ำมันเชื้อเพลิง 180 มาตรา ที่พีรพันธ์ประกาศว่าร่างเองมากับมือออกมาเป็นผลสำเร็จจริงๆ ก็น่าจะยิ่งทำให้ต้นทุนที่ดีและมีอยู่แล้วของรวมไทยสร้างชาติ ยิ่งแน่นหนึบ มูลค่าการตลาดเพิ่มขึ้นมหาศาล ถึงตรงนี้กรณีรวมไทยสร้างชาติ พีรพันธ์ก็น่าจะกล่าวได้ว่าสุดยอดของการตลาดที่แท้จริง ก็คือคุณภาพจริงๆของสินค้า หาใช่แค่วาทกรรม พีระพังไม่อาจจะฝ่าพายุฝ่าหลุมขวากหนามมาได้ หากไม่มีคำว่าคุณภาพเป็นตัวนำและค้ำยัน